สวัสดีพี่ทุกท่านครับ มาเตรียมอาหารไว้ ลงไลฟ์แล้วค่อยทำครับ ค่อยทาน มาทำลาบหมูครับวันนี้ ปกติก็หนังก็จะลวกซะก่อน ผมหั่นใช่เลย อาหารค่ำวันนี้ครับ ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว ผักเยอะแยะมากมายครับ ผักกาดดอกที่ผมตัดนะครับ งอกขึ้นมาใหม่ ปลอดสารพิษครับ มีโจได โจไดไปกิน คนเดียวครับ แม่ก็อยู่คนเดียว <laughs> ผมก็อยู่คนเดียว สบายใจ รู้ว่าแม่ทานข้าวกับอะไร ยังไม่โทรหาแม่อยู่ครับวันนี้ ตอนค่ำนี้ แต่ตอนช่วงบ่ายเนี่ยแม่โทรมาอยู่ จะทำตอนใหญ่ๆ หน่อย เบื้องหลังก่อนขึ้นไลฟ์ครับ แบบนี้แหละ ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเตรียมตัวอาบน้ำ ต้องเตรียมอาหารไว้นะครับ ก็เดินขึ้นเดินลงนึ่งข้าว ถ้าผมทานข้าวก่อนแล้วขึ้นไลฟ์แล้วก็ง่วงนอนครับ ง่วงนอนพี่ๆ ทุกท่าน ที่แรกว่าจะทำย่างก้อย แต่คงจะนานนะ เผื่อก่อไฟ นี่จะลวกเอาครับ ลวกค่อยมาย่าง เออ ลวกค่อยมาทำ <laughs> พูดผิด อากาศตอนนี้เย็นสบายสบายครับ มีดคนไม่เข้า ไม่คมเท่าไหร่ เสร็จแล้วครับ เตรียมไว้ ผักนี่ก็ล้างเรียบร้อยครับ อันนี้จะลวก ส่วนผักนี้ผักกาดหอมนี่จะมาทานสดนะครับ ผักกาดดอกจะลวกนะครับ ต้ม นี่ครับ แซ่บเลยครับ ตัดเอาเล็กน้อย เดี๋ยวลงไปเอาผักหอมอีกก่อน เก็บอยู่ในแปลงครับ หอมโตแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาล้างผักหอมไว้อีกรอบนึง เก็บมาจากบ้านแม่ครับ เตรียมข่า ข่าก็เอามาจากบ้านแม่ ผมไม่ได้เอามาปลูก ก็จะกลนขุดมาปลูกอยู่ครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ขาดไม่ได้ เราจะใส่พร้อมนี้เลยครับ เราจะลวกพร้อมกันเลย นี่ครับ เมนูค่ำวันนี้ หอม ใส่ทั้งรากเลยครับ เสียงเขียดร้องครับ ฝนน่าจะตก <laughs> นี่ครับ เสียดาย ล้างสองน้ำพอ เพราะว่าปลอดสารพิษ ส่วนรากเราจะทุบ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 ก่อน ไปลวกพร้อมกันเลย เครื่องเคียง หั่นหอมไว้ครับ ใส่แค่หอมนี้ก็พอ ส่วนหอมนั้นไม่ได้เก็บมาจากบ้านแม่ ต้นหอม โอเคนะครับ เตรียมวัตถุดิบไว้ ลงไลฟ์แล้วค่อยทำนะครับ เดี๋ยวค่อยทาน นี่เนี่ย เดี๋ยวไปอาบน้ำ <laughs> แต่ไม่ถ่ายให้ดูนะ อาบน้ำ ก็เดินขวักไขว่แต่งตัว วันนี้เตรียมไว้เรียบร้อย นี่ ครับ ผักล้างแช่น้ำไปก่อน เดี๋ยวค่อยล้างอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้ม ลวก เอาสองต้นครับ ผักนี้ นี่ครับ ผักนี้มีสองต้น พอ โอ้ เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่นะ นี่ แค่นี้พอครับ ลวกนี่ครับ ลวก ทานสดอีก ผักกาดหอมครับ ผักกาดหอมจะทานสด แช่น้ำไว้ก่อน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกด like กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ 2 ทุ่มครึ่งหรือว่า 3 ทุ่มนะครับ แต่ละวันก็ถ้าผมเข้าสวนก็อาจจะไลฟ์ดึกหน่อยนะครับ ถ้าเวลาปกติไม่ได้เข้าสวนก็ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เจอกันทุกวัน เกือบทุกวันนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกด like กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ